ค่ะ ถ้าคุณไม่อยากต้องเสียใจไปตลอดชีวิตนะคะ ลองให้โอกาสตัวเอง มาใช้ชีวิตแบบไม่มีเงิน ใช้ชีวิตแบบพึ่งพาอาศัยธรรมชาติ กินอยู่อย่างพอเพียงและตอบแทนพระคุณแผ่นดินด้วยการสร้างฝาย มาให้ได้นะคะ วิชาชีวิตดอยผาส้ม บ๊ายบายค่ะ
ค่ะมาที่นี่ก็ได้ประสบการณ์ที่คุณไม่สามารถหาจากที่ไหนได้นะคะ เป็นประสบการณ์ที่เยี่ยมมากๆบรรยายไม่ถูกจริงๆค่ะ ฟินสุดๆค่ะ
วิชาชีวิตนะคะ ไม่มาไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ทำไม่เป็นค่ะ
สวัสดีค่ะน้องค่ะ
จุ๋มค่ะ
วิชาชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงรุ่นที่ หก ค่ะ
ค่ะแพ็คกระเป๋ามาเลยค่ะ ไม่ต้องคิดมากค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะแม่สานะคะ ขอให้มา ดำเนินการตามพระราชดำริของในหลวง
สวัสดีครับ ผมเดชาครับ มาเรียนมาเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงตามศาสตร์พระราชาครับผม
ครับสวัสดีครับผมนิรันดร์ครับ ก่อนมายังไม่ได้รู้ว่าจะเจอสิ่งไหนเนาะแต่พอมาถึงปุ๊บ ใช่เลยครับเศรษฐกิจพอเพียง ครับ
ถ้าอยากรู้ความหมายของชีวิตของการพึ่งตนเองอย่างแท้จริงนะคะ ให้มาคอร์สนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ดอยผาส้ม Unseen Thailand มาให้ได้นะครับ
สวัสดีครับเอกครับก็ขอเชิญทุกคนมาร่วมสัมผัสชีวิตพอเพียงนะครับ ที่ดอยผาส้มเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตครับที่ทุกคนถ้า พลาดแล้วไม่ได้มาอาจจะไม่ ไม่ได้ที่ เข้าใจในชีวิตของตัวเองนะครับ ตามพระราชดำริของในหลวงครับ มาให้ได้นะครับ
ครับสวัสดีครับผมประเสริฐพรถาวรยิ่งนะครับ ผมถือว่านกนะครับผมก็ความหมายที่ได้มาเที่ยวครั้งนี้ก็ประสบการณ์ที่ได้รับคิดว่าเกินความคาดหมายที่ตั้งใจไว้อยู่ที่ก่อนที่จะมานะครับผมแค่นี้ครับ
วันหลังเจอลูกของพี่นะคะจะส่งมาค่ะ
โอ้